มันมาแต่เช้าแล้วนะ พริกจินดาแดง10 บาท 200 กว่านิดๆมันไม่ได้ พี่ไปปอกเราบอกไอ้ที่ไม่ปอก40เพราะว่าเราเป็นคนที่ขายง่ายที่สุดเราไม่ค่อยงี่เง่า จริงๆถ้าคนนอก
นางค่ะ
อ๋อน้ำยานางเนาะ พี่เป็นไงบ้างช่วงนี้สินค้า ของผัก เป็นไงบ้าง
ไม่มีพี่ไม่มีมีแต่
45 45กับ40
มันเงี้ยวที
เลือกเองเดี๋ยวเลือกให้ไม่ถูกใจ อันนั้น15 บาทจ้ะ
1 โลใช่ไหม เอา2 โล
อันนี้30 บาท15 10 2 8 7เอาหยิบตังค์ให้น้องก่อน นะคะคนพี่ค่ะ ยายแม่นยายแม่น ไปไหนแล้ว สัมภาษณ์ของแพง
ราคาเท่าไหร่
100ค่ะเขียวแดง
เมื่อก่อนเท่าไหร่ครับ
เมื่อก่อน60 70
นี่เหมือนกันเลย
80ราคาเดียวหมดค่ะ5 บาท ราคาเดียวค่ะ
กิโลหรือว่า
กิโลหนึ่งขีดหนึ่ง55 บาท
ผักชีต้นหอม
250ขีด
250
ขีดหนึ่ง25 บาท
ต้นอะไรต้นหอม
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีกิโลละ
กิโลละ
250
250ราคาเดียว
แล้วก็ถั่วฝักยาวพี่
ตัวฝักยาวถูกค่ะ30-40 บาทเอง
อะไรปรับขึ้นบ้างครับตรงนี้
ตัวฝักยาวอ่ะมันเป็นของเบตงมันเลยถูก
ขาวก็อร่อย
ได้ค่ะ
ลูกค้าบอกว่าแพง
อยากให้ถามลูกค้านี่ว่าของแพงไหม ค่ะ
ผักชีนี้กิโลเท่าไหร่บ้านเรา
ผักชีอ่ะ250 บาทค่ะ
250แล้วนะต้นหอมอ่ะพี่ต้นหอม
ต้นหอมก็ราคาเดียวกันค่ะ
ต้นหอมก็250
นะราคา
ใช่ไหมพี่คร่าวๆขึ้นอย่างละเท่าไหร่พี่กิโลนึง
ผักคะน้าผักไส้ซิมขึ้นทุกอย่าง น่าจะ10 บาท10 บาทบวก
ต่อกิโลเลยนะ
10 บาท15 บาทมี
เพื่อซิ
บางอย่าง
ม
แตงกวาปกติจะขายอยู่ 30 บาท วันนี้ขึ้นแล้ว 35 40 แล้ว มะนาวปกติมะนาว 3 โล100 35 บาท มันเป็นมะนาวธรรมดา ไม่ใช่มะนาวแป้นผักกาดขาวขึ้นค่ะผักกาดขาวขึ้นจาก 50 บาทไป 7 เป็น 6 5 ไป 70 เป็นน้ำท่วม
เอาชูน้ำนางค่ะ
อ๋อน้ำยานางเนาะอืมพี่เป็นไงบ้างช่วงนี้สินค้า
ค่ะ
พวกราคาผักที่มาซื้อในตลาดเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ โอ้แพงขึ้นเยอะมากเลยทั้งอาหารสดทั้ง
เหรอ
มันง่ายไง
ผักทั้งปลากุ้งหอยปูปลาแพงหมด
อืม ขึ้นไปจากเดิมเยอะไหมพี่
ก็ มันก็ไม่เยอะมากแต่มันก็ขึ้นอะนะ
อ
กับืเศรษฐกิจช่วงนี้มันก็ขาลง <chuckles>
ม ใช่ไหมพี่
ค่ะ
ต้องก็นี่คือทางเลือกทางนึงนะตลาดนัดนี้
ค่ะ ค่ะเป็นทางเลือกทางหนึ่ง